สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เป็นเอกพาเข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะ จะมาเก็บกั้นตะรารีหรือเห็ดมันปู นะคะริมทุ่งนาเนี่ย นี่ค่ะเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วสองสามดอกค่ะ เก็บดูดูมุดหญ้ามุด ดอกใหญ่เต็มที่มากเลยค่ะ ลูกเขยจะเอารถไปไหนล่ะ สิเอารถนี้ไปจากแม่เฒ่าไปช่างใดนะ ดูค่ะดู โอเคโอเคตัดขาก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ชมผลงานเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกชุบนะ หวังว่าคงได้เห็ด เอาเบาๆแค่กระเป๋าตะเก็บอ่ะอ่ะเก็บเก็บเก็บกัน ให้ลูกเขยเก็บ ให้เถ่าทาย วิลูกกลุ่มตรงนั้นยังเล็กอยู่เลยลูก
เอาไปก่อนนะ
เก็บรถหันเก็บรถ เรา จะเข้ามาอีกอยู่แล้ว <laughs> ได้เด้ได้ถังหน่อยก้นถังแล้วเด้ <laughs> เขาเรียกหากินข้างทาง ไม่สกปรกหรอกมันเป็นป่าลึกนะ ทางเข้า บ้านพักร้อนเขานะ เขาเรียกอะไรนะแถวนั้นนะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยังเป็นเขตฮาเมริน่าเนาะ วุ้นพุ่นอีกคน ต้นเหยียบนั่นใช่ไหมน่ะ
เนี่ยครับ
อุ้ยดู มันเกิดกับใต้หญ้านะ มันหมุนมันหมุนขึ้นมาหลด เก็บยังไงได้ขายเป็น เป็น เมื่อวานเห็นเพื่อนเขาลงได้เท่าไหร่ สี่กล่องอ่ะ สี่กล่องก็จะประมาณกล่องละสามกิโลไหม เอ้ยไม่ใช่สี่กล่องเจ็ดกล่อง มันคงขึ้นเยอะจริงๆอะนะ เขาบอกว่าตรงไหนก็ขึ้นตรงที่ไม่เคยขึ้นก็ขึ้น เห็ดกั้นตราลี สวีเดนเรียกกันตะแล่น เอ้าเบาๆแน่มันแตกไหมล่ะ เบาๆมือ เก็บแบบทนุถนอม เมื่อวานเขาขายที่ตอรี ที่เราไปดูเท่าไหร่ ลิตรละแปดเหรอ
ประมาณนั้นเลย
นิดนึงมันได้กี่ขีดนะ
ประมาณขีดหนึ่ง
ไม่ใช่ นิดนึงน่าจะได้เยอะกว่านั้น
สองร้อยห้าสิบอะสองขีดครึ่ง
โอเคหาตื้มหาตื้ม ดูดูมันอยู่ใต้หญ้านะ ดูดูดูตรงนี้นะใต้มอสนะเป็นแพรเลยนะ โอ้ยเอามองนี่ก็เครื่องถังละแค่น คันไม้คันมือ <laughs> คันไม้คันมืออยากเก็บด้วย พรุ่งนี้เรามาลุย ที่บลูเบอร์รี่กัน ฉันต้องเอาหญ้าข้างบนออกแหวกแหวกมันกันสิลูกแหวกอย่างนี้เนี่ย แหวก แหวกให้มันเวลาเราดึงขึ้นมามันจะแล้วก็เอาสองนิ้วช้อนมันขึ้นมาอย่างนี้
อืม
แหวกเสร็จแล้วก็ นี่ แล้วมันจะไม่แตก ลูกสน ลูกสนลวนปกมัน ตื่นทั้งแม่ทั้งลูก ไปไหนแล้วสมิตา แคนตัดก็ได้นี่ ให้เก็บให้
ไม่ไม่เก็บเลย
ไม่เห็นเลยนะ มันอยู่ใต้หญ้าบน นี่บอก แหวกแหวก ส้มมันอยู่ใต้หญ้าส้ม นี่ อุ้ย ขาด กี
หมดแล้วเหรอ
มันคือเก็บเห็ดขี้ลายจะไปได้บัวแค่นบ่ปัดบ่กวาดมันเลย ดอกใหญ่เต็มที่เลยเอา มีดแม่ มีดแม่อยู่ไหน ที่มันมีที่ปัดด้วย จะได้น้ำฝน มีดที่มีที่ปัดอยู่ในรถเหรอ อืม อันนี้เล็กจัง ดอกตุมุที่มีอยู่ เล็กจริงๆก็เก็บไว้ก่อนนะ แมลงวัน แมลงวันตอม ไปนี่นู่นนู่นนู่น มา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 นี่มานี่มานี่ กำลังงามเลยนี่ ตุมุติมิเออเอาลูกฉัน มันทำไมเบี้ยวบิด มันจะกินมือคนนะเนี่ย ปลายมัน โค้งงอแบบนี้เนี่ย สวยๆฉ่ำน้ำมาก ฝนตกตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานเหรอวันก่อน แล้วอากาศก็ยังจะอุ่นยี่สิบกว่านะ เห็ดยังจะออกได้เรื่อยๆ เพิ่งจะสิงหาต้นเดือน ทุกปีสิงหาต้นเดือนเราเพิ่งจะได้เก็บเห็ดผึ้งหวานนะ ปีนี้เห็ดผึ้งหวานมาตั้งแต่ต้นเดือน เดือนอะไรที่ผ่านมา เฮนาโกะเขาเรียกเดือนฟินเดือนไทยว่าอะไร พุธ พุธอะไรนะ เดือนที่ผ่านมาเดือนอะไรลูกแขนกรกฎาเออคือว่าก็บอกว่าถือจากเทีย มันบอกออกเรียนหนังสือหลายโพด <laughs> เครื่องขุแล้วค่ะ ไปไปต่อแล้ว
แต่
โคโลโคโลเอาตัดขาเลย
ตัดขา
ผึ้งขาลาย
ตัดแบบไหน
ผึ้งขาลาย ตัดแบบนั้นก็ตัดเถอะ
ดูดิ โอ้โห
จริงๆมันมีหนอนนะแต่ว่าอันนี้ดีไม่มีหนอน ตัดขาขึ้นไปสูงๆหน่อยก็ได้ขามัน
นี่ นี่
ขามันไม่ไม่กินไม่อร่อย
นี่ นี่ไม่อร่อย
อืม
ทอดกรอบไม่ได้หรอ
ทอดกรอบ
ว้ายหลวง
มันเมือกเมือก อันนี้เห็ดรวมค่ะเห็ดรวม
เห็ดรวม
เห็ดเหลืองอยู่กับแปงผู้เบาแค่นไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่ดู แม่ แม่
อันนี้เห็ดเหลืองยังคือขาว
อันเป็นเห็ดขาว
เก็บไหม มันไม่มีถุงมือ
อันนี้ไว้ไหม
อืม ใส่ถุงมือแล้วเหงื่อออกก็เลยเลิกใส่ไอ้ถอดทิ้งละ ในรถมีถุงมืออีกไหม
มีเป็นแพ็คเลย
ดูนะอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ลูกเขยลูกสาวหายไปไหนแล้วไปคนละทางสองทางนะ ขดอก ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โตเต็มที่แล้วเธอได้น้ำฝน ได้อากาศ มันจะเก็บเก็บแล้วเดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียว ดูนี่ ในหญ้านี่ ดูใต้นี่ก็มีค่ะดู ยิ่งแหวกยิ่งเจอนะ ดูค่ะ นี่นี่ใต้นี่ก็มีค่ะ ดูดูนี่นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ดู อันนี้ยังเล็กอยู่ นี่ยังโตไม่เต็มที่นะนี่เนาะ ดูค่ะดู ป้าเนย ป้าเนยไม่เห็นนะป้าเนยแค่แหวกเขาก็มาแล้วเนี่ย แล้วก็ดู โอ้ย เก็บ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  ดูค่ะดู ดูดอกนี่สิ ดอกนี้ลงไปนอนอยู่ในพื้นน่ะ โอเคไหนอีกค่ะไหนอีก มีอีกบ่ โอ้นู่นค่ะนู่นนู่นนู่น นี่ตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะ ตรงนี้ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะนี่ จะบอกว่าไม่ไกลจากทางรถเท่าไหร่นักจะได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมา นี่ ดูดูตรงนี้อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆ โอเค เดี๋ยวเก็บมารวมๆกันแล้วตัดขากันค่ะ เจออีกกลุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆดู เก็บเก็บก่อนนะคะเก็บก่อนนะคะ เออ เห็ดตัวนี้มันสีมันสวยจริงๆเนาะ กันตะลีกันตะลี ดูค่ะดอกใหญ่ๆเลย เก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ตัดขาปัดดีๆ ไหนล่ะไหนล่ะเห็นแวบๆอยู่ใต้หญ้านี่ นี่ค่ะดู อุ้ยดูเน่าไปแล้วค่ะ นู่นนู่นนู่น ลูกสาวกับลูกเขยเดินแยกกันไปคนละทาง ทิ้งแม่ไว้ริมถนนคนเดียว อุ้ย ดู มันเลยไม่เห็นตรงนี้ดู กระจุยเลย เก็บเบามือจริงนะคะเห็ดตัวนี้เนี่ย โอเคค่ะโอเค
เนี่ยขาอย่างเงี้ยเพราะว่า
ผู้บ่าวไก่สิเต็มถังแล้วถังหน่อยถังหน่อยเพิ่น ไอ้ส้มบอกเอากองไว้นี่เด้อ ใครจะใครจะไปหาเจอ ปัดปัดตรง อ่ะเขาเรียกอะไรตรงข้างบนหมวกมันออก จะมีฝุ่นอยู่ กี่ผงกี่ฝุ่น ทำไมในกลางป่ามันมีถนนลาดยางล่ะ
บ้านพักร้อน
<laughs>
<chuckles>
ไปบ้านพักร้อนไงเหรอ จะมีทางซอยไปบ้านพักร้อนตลอดทางเลยตลอดเส้นเลยนะ
อืม
เหลืองงามงามดีมาก เอาอีกจักคุนึงกับเมียบ้าน <laughs>
จะได้อยู่นะเนี่ยป่าเนี้ย
ได้เขาเก็บเขาเก็บวันเดียวเขาได้เป็น เจ็ด ยี่สิบโลอ่ะแขน แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเก็บกี่คนอ่ะนะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ ตัดตัดตัด อันนี้ก็แม่แค่ตัดแต่มันไม่มีที่ปัดฝุ่นไงมันก็จะดูแบบเลอะๆหน่อย เดี๋ยวเราเอาที่ปัดฝุ่นมา โอเคโอเค ดูค่ะลูกสาวเก็บมากองไว้นี่ดู แล้วก็บอกว่าให้ป้าเนยเก็บกลุ่มนี้ดู เก็บก็เก็บเก็บเก็บ เก็บเอาไปใส่ฟิตไว้ ไว้กินหน้าหนาวเนาะ จะบอกว่าเขารับซื้อโลละ โลละสิบยูโร โว้ยข่อยมาขายดอกเด้อ เก็บไว้กินเองเด้อ มันเถือกโพดนะ ก็ขายลิตรหนึ่งแปดยูนะคะ ลิตรหนึ่งก็น่าจะ ถึงครึ่งโลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ค่ะนี่นี่นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นเห็ดน้ำหมากที่ ที่อร่อยเป็นฮับเปโลอีกตัวหนึ่ง เป็นไหนกินอยู่ตัวนี้เนี่ย โอเคค่ะตัดขาก่อน ถุงมือก็ไม่ได้เอามา ไม่มีแค่มาตัดไม่มีถุงมือข้างเดียว แค่มาตัดขาให้แม่มา ตัดให้มันสะอาดสะอ้าน เมื่อวานส้มเอาใส่ ถุงซีลไม่ไม่ต้มนะคือล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุงซีลแล้วก็ ใส่ฟิต แต่ถ้าเราต้มก่อนเราใส่ถุงซีลแล้วเรา อืม เราใส่ตู้เย็นเฉยๆได้ไม่ต้องฟิต แต่ถ้าเราไม่ต้มอ่ะเราต้องฟิตเลย เช้าบอกลุงเธอจะเอาทำซุปทำ กัตติเกะอะไรไหมล่ะเอาสิ แต่เวลาแกขอบคุณแกจะไหว้ด้วยนะลุงอ่ะ นะ ยกมือไหว้แต้แต้อยู่ แต่ฮานุนี่บอกเวลาสวัสดีไม่เท่าบอกให้ไหว้ด้วย <laughs> ต้องบอกนะแต่ฮานุไม่จำนะ แล้วเดินขึ้นไปฝั่งนู้นสักหน่อยนึง ยุงยุงก็มา ลมก็มีนะแต่ก็มียุงเนาะยุงหน้ามึนเนาะ โอเคเอาอีกสักถังนึงค่อยกลับบ้านแค่
อืม
มันได้มันได้แม่ว่านะ มันมีให้เก็บเรื่อยๆเลยเนี่ย แต่วันนี้ ตอนเย็นๆนี่แดดออก ตอนเช้านี่ครึ้มแล้วต่อจากนี้ไปจนถึง กี่อาทิตย์อะอาทิตย์กว่าเนี่ยมีแดดตลอดเลยมีแดดไม่มีฝนแล้วคราวนี้ แต่ถ้าไม่มีฝนก็จะมีปัญหาไม่มี ไม่มีเห็ดอีกนะ แห้งไปเห็ดไม่ขึ้นอีกนะ ถ้าไม่มีฝนก็เก็บมุติกาไง แค่นั้นตัดขามันเยอะไปลูก มันเป็นกุดกุดจังเลยบ่
ทำที่ให้มันเกิดอีกรอบ
โอเคเอาตัดตัวนั้นมาใส่ถังมาให้แม่นี่ ตัวนั้นมาใส่ถังให้แม่ อุ้ยมันเน่าบ่หัน มันไม่เน่าหรอกมันดำดำเฉยๆนะมันดำดำเงี้ยมันไม่เน่าหรอก
สีแดงไหม
เบาๆเบาๆสีแดงบ่แซ่บไหมสีแดงบ่แซ่บ สีนี้ก็ฮับไปหรอเหมือนกันแต่ว่าอันนี้สีนี้ไม่อร่อย แต่ก็เอาหน่อยสวยๆ
มีความลังเล
โอเคด้วยถังน้อยนึงเอาไปเก็บที่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้เต็มถังใหญ่นี่นะ
อุ้ยว่ะ
เราค่อยกลับบ้านนะ นี่นี่อะไรนะอะไรเบอร์รี่นะไอ้ลูกปั้วลูกกันเขาเรียกอะไร
ลิงคอน
ลิงก่อนลิงลิงลิงก่อนเบอร์รี่เหรอลิงก่อนเบอร์รี่ ลิงง่อนเขา
นี่หมดแล้วเหรอฝั่งนี้
ยังเขียวอยู่ค่ะยังไม่สุก
ฝั่งนู้นเหรอเข้าไปข้างในเหรอ
เขาจะสุกประมาณอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่า
ฝั่งนี้ยังมีแล้วเหรอฝั่งที่ไปนู้นเลย
โอเคไปต่อค่ะไปต่อ ไปลูกไปทางนู้นกันหนุ่ม
เดี๋ยวเดินอ้อม
เดินขึ้นไป
เดี๋ยวเดินหน้าไปทางปากขึ้นไป
ดูค่ะป้าเนยให้ดู ให้ดูป่าป่าสน แม่นตือแม่นตือ ว่าแค่มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่ โอ้นี่บักแตงโมโอ้บ่แม่นมันเห็ดมันเห็ดมาเก็บลูกมา ฮะ
เป็นทางบ่
ว่าเป็นทางดอกหลายหลายอันนี้อยู่ หลายหลายดอกเออ ดอกใหญ่มากดู
ต้องไงล่ะ
เอ้ยเอ้ย ไม่เหยียบมันเด้ เก็บลูกเก็บ ไม่ได้เต็มถังไว้ใส่เมียบาท
ถังในรถมีอีกสอง
<laughs> มีสำรองเยอะ มีถังสำรองด้วยนะคะ ฮึบ โอ้ยดูวงมันก็มีรอยคนเก็บนะเนี่ย มีนะมีรอยคนเก็บ
ใช่มันก็เกิดเรื่อยๆอะแม่
อืมมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆของมัน
เห็ดนี้เห็ดนี้เก็บได้ทั้งวัน
ผู้บ่าวแค้นมาเก็บเห็ดเหลืองไปหรอ ตัดขา ปีที่กิ๊กมาปีแรกกิ๊กก็ไปเก็บที่ลวดซิกึลละ ตอนนั้นมันเป็น มันเป็นช่วงที่ อ่าเขาเรียกอะไร ปลายฤดูแล้วนะ โอ้ยยางอยู่เมื่อย ไปกับพวกป้าป้า แต่แม่ตั้งไม่ไปนะ จำได้ตั้งแต่มาอยู่ฟินพี่นุชไม่เคยไปพี่นุชไม่เคยไปป่าเก็บเห็ดหรือ เก็บมดติกะอะไรเลย ไม่ชอบ <laughs> มีแต่ส้มที่ชอบนั่นๆไอ้ที่ปัดอยู่ในของแม่น่ะ อันนั้นน่าจะได้สัก สามกิโลไหมถังนั้นน่ะ
ทำไมแม่
ถังอันนี้ก็จะได้ห้าโลแล้วนะ ถังนี้ก็จะได้สัก เกือบสองโลพอดีแค่ เราเราจะได้รวมๆกันห้าโลแล้วนะ
น่าจะเกินนะทางนั้นมันเลยอยู่นะแม่
ใช่ไหม ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่โอ้ยอันนี้อยู่อ๋อมันเพอเวอร์เพราะว่าอย่างเขาเอ่ยจังเลย แม่ก็อีสานก็ไม่ได้อีสานเต็มร้อยไงก็พูดไม่ค่อย บ่ท่องดอกบ่ท่อง อีสานพอกระเทินค่ะ มีช่อง YouTube อีสานพอกระเทินด้วยนะ เอา กำลังทายอยู่เอานี้กันนะ
หมดแล้ว
ไปไปไปต่อ
เอาละ
ใต้มอสมันรู้ออกมัน ไม่ใช่ว่าใต้มอสเอาออกมาตัวเองก็เหยียบเต็ม บาทาเลยเชียว แค่เห็นไหมเนี่ย ดอกเขาแก่จนแม่เดินมาฝั่งนู้นรอยเขาเก็บกระจุยกระจายเลย
อืม
คนเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่เขาเก็บน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะ ช่วยกันเก็บไม่ช่วยกันเก็บ ได้ตัดขาสิได้เมียบาทสิได้สองถังเลยป่ะ สองถังพอได้ ถังเพิ่นอีกอันหนึ่งน้อยๆน่ะนะต่ออยู่
จะออก
ถังนั้นน่าจะห้าลิตรหรือเปล่าถังนี้สิบลิตรนะ
สิบ
ถังเล็กน่าจะห้าลิตรนะ
ห้าครึ่งครึ่ง
อุ้ยดู
โลโลโล
แม่ไม่มีถุงมือแล้วอ่ะแขนแขนมา
อะไรต้องก็ไม่มี
มาจกแม่มาจกแม่
นี่นะเทศมีขึ้น
ถ้าเป็นคลิปนี่สิเครื่องชั่วโมงสบ ถ่ายเอาถ่ายเอาขนาดบ่ได้ถ่ายทั้งเวิร์ดเด้ เห็นพวกเราแค่นดอก ดอกใหญ่มาก
โอ้มนั่น
เขาบอกว่าปีนี้มันออกเยอะเนาะ
ทำไมมันหักอะ
กันแต่ไรทุกปีไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
เบามือเลย ข้างหลัง
อืม
ข้างหลังก็มี
เดี๋ยวให้ตัดขาไป ติดตาม
นี่
เนี่ยมันอยู่โอเคเลยเนี่ย
ติดตามการ เก็บ
งัดงัดทั้งงัด
อันนี้คือที่มาของงัดทางงัดใช่ไหม
เออระวังดอกนั้น
มันเกิดตามรอยรอยเขาเรียกอะไร
รอยรถ
รอยทางรถอืม
ข้างทาง
สิบอกว่ารอยเท้ารถไปเลย
รอยเท้ารถ ต้องถึงรถอะไร
ว่าผู้ดีไรก็ได้
บอกว่าถึงรถ
ว่าเป็นผู้ดีเนาะรอยเท้ารถ อันนั้นแหละแค่นั่น นี่ไง
เนี่ยผมมองไม่เห็น
ดอกนี่ไง สองดอกคน ดอกเดียวแหละมันดอกใหญ่นั่นแหละ
Next station ทางนี้ทางนี้
Station ตสตสตส
งัดงัดงัดออกมางัดงัด
ตั้งใจว่าต้นต้นนี่
ระวังตีน ตรงนี้
ต้นนี่ต้นนี่
ขยับ
ตาตั้งใจไปต้นนี่ มันอยู่ใต้กองไม้ คิดถึงยายละเพิ่นฮะยายไปอยู่ยายหนี ยายอยู่ไหนครับ โอ้สวานจ้ะ เก็บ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 โอ้ยังมีอีกเลย
นี่ข้างล่าง
เน็ตแคนไม่เร็วอ่ะเวลาแม่โหลดคลิปนานมากอ่ะเน็ตที่บ้าน
ข้างล่าง
นี่เก็บนั่นเดี๋ยวเขาไปนี่ จัดการก่อน
ตัดขาตัดขา
เออเขาไม่มีถุงมือ นี่นี่นี่ถุงมือ
เอาผู้บ่าวแค้นขามเห็ดข่อย นี่นะคะ ผลงานเพื่อนๆ ผลงานวันนี้นะคะ สามชั่วโมงกว่าๆ สามสี่ชั่วโมงนู่นแหละค่ะ สามคนแม่ลูก ได้เห็ด กั้นตะลาลีนี่ สองถัง ถังหนึ่งถังเล็ก สิบลิตรค่ะ อันตัวนี้สิบลิตร แล้วก็ตัวเล็กห้าลิตร ก็ได้ประมาณสิบห้าลิตรนะคะ แต่ว่าป้าเนยไม่แน่ใจว่าได้กี่กิโลนะ แต่ถังนี่มันมันสิบลิตร ถังใบใหญ่เนี่ย แล้วใบเล็กห้าลิตร แล้วก็ ตัวนี้ก็ได้เป็นพวกเห็ดรวมค่ะ มี เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็มีเห็ดไอ้นี่ตัวนี้นิดหน่อยไอ้ เขาเรียกอะไร เห็ดโคนนะคะ เห็ดปวก แล้วก็มีตัว เอ่อเห็ดน้ำหมาก แล้วก็ได้ตัวนี้ดอกหนึ่ง ได้ตัวนี้ดอกหนึ่ง เห็ดนางรมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เก็บเห็ดก็ได้พอสมควรค่ะ ออกมาต่างจังหวัดนะคะ ถึงจะได้ขนาดนี้ ถ้าอยู่ในเฮลซิงกิก็จะไม่ค่อยมีให้เก็บหรอกค่ะ มี แต่ได้พอแกง แต่อันนี้ก็จะล้าง ล้างแล้วก็ใส่ฟิตนะคะ แพ็คสุญญากาศแล้วก็ใส่ฟิตไว้เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปของป้าเนยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ